สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยทางลงตรงเนี้ยจะมีสระว่ายน้ำน้อยๆนะคะ ย่างไปนำกัน ย่างเล่นอยู่แถวนี้ล่ะค่ะบ่ได้ไปไสไกล ย่างเล่นในหมู่บ้านหลังน้อยๆหมู่บ้านน้อยๆนะคะ ตรงนี้มันก็มีหม้องให้นั่ง นะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะจะเงียบเหงาหน่อยนะ จะเงียบเหงา ไม่ได้มีอะไร ขับรถก็ต้องขับช้าๆเด้อพี่น้องเด้อนะคะ เห็นไหมเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ตรงนี้เขามีทางนะคะ มีทางลงเนาะ หนาวอยู่เด้อค่ะเด้อ อากาศติดลบสองนะคะวันนี้ แต่ก็มีอันนี้อยู่ค่ะมี มีแนวให้จับนะคะ มีที่ให้จับจะได้ไม่กัน กันล้มนะคะ บรรยากาศดีนะคะเนี่ยเห็นไหมพี่น้องคะบรรยากาศสวยงามมาก เนี่ยผู้ใดสิขับรถออกมาอีกแหละพี่น้องเอ้ย ว่าสิ ถ่ายสวยงามนะโอ้ นะโค้นไปหมด <laughs> มาแล้วเด้อค่ะบาดนี้ได้ยินเสียงรถมาแล้วถอยดากมาแล้วปิดก่อนเด้อค่ะเด้อ ไปแล้ว <laughs> แต่บางนี้เพิ่นขับบ่เร็วดอกค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ เนี่ยเพิ่นล้มมาโดนรถไอ้โดนถนนนะมันก็ตัด เห็นไหม อากาศเย็น ลืมเอาถุงมือมาพี่น้อง ถ้าให้พี่น้องเบิ่งบ่บ่โดนดอกค่ะ ย่างลงไปนี่ก็จะเป็นคลองน้ำแล้วมันก็จะมีสระว่ายน้ำอยู่ในเมืองนี่บ่ใหญ่เด้อค่ะเด้อ สระว่ายน้ำ จะน้อย พู้นทางเทิงพู้นพี่น้อง ก็สิเป็นหมู่บ้านคนนะอีก ไปทะลุได้ มีคนพาหมามาย่างเล่น ซัมเมอร์ไปตามม่วนอยู่พี่น้องค่ะ หน้านี้บ่เป็นตาย่างไปทางใดแล้ว <laughs> เห็นบ่พู้นน่ะฟาร์ม ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม <laughs> กระสิ ลบออกพี่น้อง ลบออกจากหมาแล้ว เคยพาพี่น้องย่างมาอยู่เด้อพี่น้องท่านพี่แต่โดนๆแล้ว ตั้งแต่ Pad Thai ยังบ่ทันได้ผ่านพู้นพี่น้อง Pad Thai in Swiss ยังไม่ผ่านนะเคยพาปั่นจักรยานมา เมื่อนะ นะคะ ก็จะมีหม้องจอดรถ ให้นะคะเนี่ยค่ะ จอดรถสระว่ายน้ำเฮ็ดไว้ สระว่ายน้ำนะคะ ฟองน้ำหนาวหนาว หนาวหนาวเด้อพี่น้อง นะคะ มันจะมีสระว่ายน้ำตรง บ่มีผู้ใดมาเล่นดอกพี่น้องค่ะ จะมีแต่เสียงเด็กน้อยหน้า หน้าอันร้อนเนาะค่ะเนาะ <laughs> เสียงดังแวดแวดแวดก็จะบ่แพงปานใดนะคะ ราคาก็จะบ่แพงบ่สูง แต่ส่วนใหญ่เพิ่นก็จะเป็นทาวน์เฮาส์พี่น้องค่ะ จะเป็นอ่า ห้องละ หลังหนึ่งก็จะเป็นประมาณ เท่าใดเขาเอิ้นบ้านแฝดบ้านสองแฝดสามแฝดก็ว่าไป เขาเอิ้นอิหยังอัน ไอ้ อันหนึ่งก็ อ่า หลังหนึ่งก็จะสองสองอ่าครอบครัวใหญ่ๆพี่น้องค่ะ ประมาณนั้นเพิ่นเอิ้นบ้านแฝดเนาะค่ะเนาะ ก็เรียกบ้านแฝด จั่งซี้เพิ่นก็มีสวนของเพิ่นค่ะปาร์ตี เห็นบ่สวนอยู่ทางล่างผู้ใดสิไปปลูกอิหยังได้พี่น้องค่ะ ปลูกหยังได้ดอก น่ะ เคยพาพี่พาน้องมาอยู่แต่โดนแล้วค่ะ จนลืมแล้วล่ะ จะหลายปีแล้วล่ะค่ะตั้งแต่ Pad Thai ยังบ่ทันได้ผ่านบ้านหลังนี้ค่ะ นะคะเพิ่นก็พากันจุด อ่าดังไฟนะคะสงสัยสิย่างหยังจักอย่าง นะคะนี่ๆๆตรงนี้ค่ะนี่ สระว่ายน้ำ ยามหน้าร้อนนี่ว้าย ดัง สนั่นหวั่นไหว <laughs> สระว่ายน้ำบ่ใหญ่ดอกค่ะ สระว่ายน้ำเปิด ก็ได้เสียเงินไปมีอาหงอาหารกินคือกันเนี่ยพี่น้องเนี่ย หม้องอันเพิ่นเข้าไปเนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็เงียบสนิทแล้วพี่น้อง มันเป็นแต่สระว่ายน้ำเปิดนะคะ สระว่ายน้ำปิดบ่มี อยู่เมืองอันที่ Pad Thai อยู่มันจั่งมีอันสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำทางในนำเนาะค่ะเนาะ จะมีคนหมดปีนะคะ มีคนมาเล่นหมดปี แต่ตรงนี้จะ บ่ค่อยปานใดนะ ไม่มีนะจะมีแต่สระว่ายน้ำข้างนอกเนาะพี่น้องค่ะ นะคะ มันจะเป็นสระว่ายน้ำวิลิเกนนะคะ วิลิเกน ค่ะ สิพาพี่พาน้องย่างเล่น ก่อนโทรศัพท์มันสิดับ บ่ค่อยมีคนปานใดดอกช่วงนี้ ไม่มีเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นน้ำเย็นเนาะ มันไม่ได้เป็นน้ำอุ่น ท่านเมือง Pad Thai อยู่ ขับรถไปหน่อยเดียว จะเป็นสระว่ายน้ำทางในน้ำนะ เห็นป่ะพี่น้องคะ แล้วจะพาไปเบิ่งนี่ก็สิจบคลิปแล้วค่ะ นะคะ หนาวเนี่ย นี่ไปไหวใดเนี่ย เนี่ยของเด็กน้อยเนี่ยผลของผู้ใหญ่ก็เป็นน้ำแข็งพี่น้อง ค่ะเนี่ย เอ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจ้ะเด้อ Pad Thai in Swiss สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ